คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับ บ้านตะคุวัดหน้าพระธาตุตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา จัดทุกปีครับ จัดทุกปี ปีละ2 คืน หมอลำ2 คณะไม่เก็บตังค์สักบาทเดียวครับ ไม่เสียค่าผ่านประตู ท่านจะไปทำบุญไหว้พระธาตุก็ไปปิดทองพระธาตุนะครับ ปิดทององค์พระเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในแล้วครับข้างใน คนล้นหลามทุกปี ปีนี้เยอะครับ ปีนี้มากเลยดูที่จอดรถก็พอดูร้าน ขายของก็พอนะครับ ว่ามันล้นออกไปเลยโรงเรียน
ครับเราก็มาเปิดประตูบุญกันตรงด้านนี้ให้เป็นที่เรียบร้อยกันเสียก่อน
นะครับเลยโรงเรียนไปนะครับ แสดงว่าคนมากพอสมควรนะครับ
ครับเวลาเราเบื่อจากการชมมหรสพเราจะได้กลับบ้าน
คนเยอะแยะนะครับ มากันครับวันนี้ ใจเกินร้อยบอยสิริชัย
ได้นะครับไม่ต้องลังเลสงสัยว่า
ชมฟรีครับชมฟรีไม่เสียตังค์นะครับ
เรามาวัดแล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำบุญนี่นะครับ
ไม่เสียตังค์ ร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับล้นหลาม
ก็เรียกว่าเป็นโอกาส อันดีงามนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาใครยังไม่ทำบุญขอให้ได้ทำบุญกันทุกคน
นะครับ เข้าไปประตูวัดแล้วครับ ด้านซ้ายด้านขวาร้านพอเป็นงาน
ครับถ้าไม่ทำวันนี้ก็
ท้าวสุรนารีเลยครับร้านค้าเนี่ย
365 วันหรือว่าปีหน้าเอาคุณหนูมาแล้วลูกมา
นะครับ
กัน 50 สีดำ
ตรงนี้แหละ ครับไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ราคาจัดอยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดหน้าพระธาตุของเราปีละครั้งเท่านั้นปีละ
พรุ่งนี้ไปวังวารีวนหรือเปล่าเนี่ย
มาจะขอไม่ขายเราไปดู
โอ้ยกว่าเขาจำหน้าได้แล้วไปซื้อนี่ โอ้หมอลำใหม่ด้วย
บุญแล้วก็ได้จับจองเป็นเจ้าของบุญกันนะครับ
พรุ่งนี้ไม่ใช่นี้ ฮะพรุ่ง นี้เลย ก็ถามแกไงพรุ่งนี้แกไม่ไปในบ้านแก
ใหม่พัชรี
บ้านแกนะแกไม่ไปในสวนหอมอ่ะ
ทำบุญครับมาร่วมบุญมา
อายเขาไปนั่งขายเขาว่า
โอ
ร่วมบุญ้
ยใหม่พัชรีวงใหญ่ใหญ่โตโบ
ร่วมด้วยช่วยกันตรงด้านนี้เลยเจ้าค่ะ
เล่นดีเล่นแบบหวาดเสียวด้วย
ครับอนุโมทนาสาธุนะกับเจ้าของบุญทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ท่านทำบุญกันไปที่
เชิญชวนท่านในจอแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก็ที่วัดวังวารีวนนะครับแถวแถวสวนหอม
หมอลำของเราแสดงกันยอดแจ้งเลย
นะครับ แยกเข้าไปทางลำพะเพิงนั่นแหละนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ
นะครับเมื่อวานนี้ก็
พบกับใหม่พัชรีวงใหญ่นะครับวงใหญ่วงใหญ่เต็มวง
ตอนเช้าขึ้นมานะครับประมาณ 6 โมงเช้า ก็จึงเลิกเนาะจึงเลิก วันนี้ก็คงจะเช่นเดียวกันนะครับเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายปลายบุญเป็นวันสุดท้ายปลายงานแล้ว นะครับ ปีหน้านะครับปีหน้า
ทำบุญนะครับทำบุญนะครับทำบุญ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 นะครับ
นะ 365 วันข้างหน้าก็จะได้มีโอกาส
ทำบุญนะครับ
มาร่วมบุญร่วมกุศลกันใหม่ละพี่น้องจ๋า
วัด หน้าพระธาตุตำบลตะคุ
ครับมาแล้วก็อย่าลืมครับอย่าพลาดโอกาสอันดีงามจับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับเพื่อบูชาสักการะกราบนมัสการนะครับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีพระสงฆ์นะครับผู้มีอุปการะคุณต่อพี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยนะครับบ้านตะคุและบ้านใกล้เคียงของเรานะครับมีสระน้ำมี
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
ป่าอะไรต่างๆครับมีถนนมีโรงเรียนให้ลูกให้หลานได้ ศึกษาเล่าเรียนกันนะครับวันนี้ ก็ มีโอกาสที่ท่านเดินทางมาแล้วนะครับจะได้มากราบนมัสการนะครับรูปหล่อรูปเหมือนปิดทองอดีตเจ้าอาวาสวัด หน้าพระธาตุของเรา นะทุกคนทุกท่านที่มาแล้วครับใครยังไม่ได้ทำบุญก็เรียนเชิญเจริญศรัทธากันนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับอีกไม่นานเกินรอแล้วครับกองอำนวยการก็จะยุติการใช้เสียงนะครับเพราะว่าเมื่อทางมหรสพนะครับเปิดการแสดง เสียงนี้อาจจะไปรบกวนท่านเพราะว่าลำโพง อยู่ตรงที่ท่านได้ชมมหรสพ นะครับเราก็จะปิดเครื่องเสียงตรงด้านนี้และก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ชมมหรสพกันอย่างเต็มที่
คนอยู่เลยนะครับผู้ใหญ่
โดยที่ไม่มีเสียงรบกวน ครับตอนนี้มหรสพก็ยังไม่ทำการแสดงจ้ะกับพี่น้องมีโอกาสมีเวลาก็มาร่วมทำบุญโอ้ นะครับได้พัดลมไปอีกหนึ่งตัวเนาะดีเหลือเกินครับ
ใหญ่บอกเลยครับผู้ใหญ่ไม่บอกครับ
จับจองเป็นเจ้าของ
นะครับ
นะ
ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะครับ
รางวัลกันนะครับที่ล้วงไหพาโชคโน่นข้างด้านในนะ พี่น้องเข้าไปครับใครจะไปทำบุญในลานพระธาตุตอนนี้ก็ยังเปิดโอกาสอยู่
เอาละครับทุกอย่างนี่ออกจะหมดหมดแล้วครับเนี่ย เอาแล้ว ทีมงานมาไงลูกว่ากัน
นะยังเปิดโอกาสอยู่นะครับเสียงตรงนี้ก็อาจยังมีเสียงดังเชิญชวนพี่น้องกันอยู่นะครับอีกไม่นานเกินรอแล้วจ้ะครับก็บอกไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลานะครับแม้แต่งานประจำปีของวัดหน้าพระธาตุครับเมื่อถึงเวลาก็คงต้องปิดกองบุญกันละ
แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยครับ